สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล วันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามๆนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่สิบหกนะครับผมวันอังคารที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อ่าเป็นเสาร์ที่ทุกคนรอคอยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าชาวไทยเฮานะครับผม ก็ หวังว่าสิโชคดีเนาะพี่น้อง ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้ใดฝันดีก็เสี่ยงดวงเอาพี่น้องเนาะ ให้โชคดีโชคดีทุกผู้ทุกคนละวันที่สิบหก อ่า ก็ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้สสได้ผู้แทนนะครับผมตามที่มาเขาในสภาแล้วพี่น้องก็รอชมผลงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำชาวไทยเฮาไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งหลายเป็นประวัติศาสตร์พี่น้องหลายแฮงนะครับผมก็ถือว่าเฮาได้ใส่สิทธิ์ของเฮาแล้วก็ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของสสเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้แต่ชมผลงานเพิ่นนะครับผมอ่ะ ต่อไปพี่น้อง อ่าไล่มื้อนี้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ผม กับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง นะครับผมประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรเฮานะครับผม อ่าเพิ่นก็เริ่มงานวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมนี่ละสัปดาห์นี้ละพี่น้องมื้ออื่นนี่เริ่มเริ่มงานแต่ว่าเพิ่นก็สิไป อ่าประกวดกันจริงจังกับวันที่สิบเก้าพี่น้องวันที่สิบเก้าก็ประกวด อ่ากองเชียร์เลยพี่น้อง มีการประกวดกองเชียร์บั้งไฟนำเนี่ยพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดอยากไปก็ส่วนใหญ่เพิ่นประกวดตอนเย็นๆพี่น้องตอนกลางคืนกองเชียร์เพิ่นก็สิมีฮ้านแล้วพี่น้อง เปิดเครื่องเสียงคึบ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 แล้วพี่น้องก็ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะย่างเลาะตามถนนนะพี่น้องถนนแจ้งสนิทเฮานี่ล่ะหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเฮานี่พี่น้องนะครับผมก็เพิ่นก็ มีกองเชียร์เพิ่นประกวดกันนะพี่น้อง ส่วนวันที่ยี่สิบก็เป็นประกวดขบวนแห่นะพี่น้องนะผมประกวดขบวนแห่บั้งไฟงามนะผม ก็ไปชมกันพี่น้องนะครับผมไปชมประเพณีจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นประเพณีใหญ่พี่น้องเนาะ อ่าวันที่ถัดไปแล้วพี่น้องก็เป็น มือจุด มือจุดบั้งไฟพี่น้องเนาะ มือจุดบั้งไฟก็ให้พ่อแม่พี่น้อง นะผมไปชมกันเนาะพี่น้องเซียนบั้งไฟเฮาหลายๆคนก็ไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จุดอยู่พี่ละ ฐานบั้งไฟเพิ่นก็อยู่สวนพญาแถนพี่น้อง อยู่เลยสวนพญาแถนไปนะครับผมลำท่วนละพี่น้องเนาะลำท่วนเฮา อ่าก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะประเพณีบุญบั้งไฟยโสธรเฮาประชาสัมพันธ์พี่น้องเนาะ อ่าอย่างนี่คือให้เพิ่น จัดสถานที่ได้พี่น้องเนาะ <laughs> หมายถึงว่าให้นายฮ้อยเพิ่นขยับขยาย หาหม่องหาบอนเพิ่นดีๆซะก่อนนะครับผมย่างไปเรื่อยซะก่อน เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้อ่ะกับฝากอีกครั้งหนึ่งบ้านสมหวังชาแนลเฮาพี่น้อง ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งพี่น้องบรรยากาศคึกคักพอสมควรเลยพี่น้องเนาะบรรยากาศอุ้ยสายเผือกพี่น้องเพิ่นจูงไป นี่ตัวตมงามอ่ะ ไปซะก่อนพี่น้องเบิ่ง จังหวะซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คึกคักหนาแน่นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศควายหลายมื้อนี้ ถ้าเฟื่องฟังเบิ่งราคาสิเป็นจังไดควาย ราคาสิ อ่าแล่นบ่นะครับผมหรือปกติหรือสิขึ้นกว่าเก่าพี่น้องก็รอชมนะครับผม รอชมว่าราคาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอันนี้ควายเขาหยังเนาะพี่น้องเบิ่งควายเขาควาย อันนี้เขาแปลกๆพี่น้องเบิ่ง
เอาละครับ
ควายเพิ่น <laughs> เป็นจั่งใดมื้อนี้ได้มาจักตัว
นี่นะครับสามสิบตัว
อันเขาหยังเขาเอิ้นเขาเขาอุ้มบาทแน่เขาอุ้มบาทเพิ่นพี่น้องเบ้ยจดกันเลย
เขาอุ้มบาป
ทั้งตารางจดกันเลยพี่น้องนั่นอุ้มบาทโอ้ยอีหล่า อันลูกบ่นั่น แม่นลูกเพิ่นบ่ ลูกบ่แม่นลูกแม่นี่เพิ่นเดียวมาบ่นี่แม่เดียวบ่
ครับ
โอ้แม่เดียว แม่เดียวพี่น้องเบิ่ง
สูงร้อยสามสิบห้า
เขาเพิ่น สูงร้อยสามสิบห้าต้นโตบ่ทันเต็มปานใดเนาะบ่ทันเต็มปานใดเท่านั้นล่ะพี่น้องเปิดเท่าใด
เปิดสองหมื่นห้าครับ
ว้าวพี่น้อง
ซื้อเลย
ราคาสองหมื่นห้า เออราคาสองหมื่นห้า
ไปเอาไก่เนี่ยใส่
สูงร้อยสามสิบห้าพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งสีสันต้นโตสายมูล่ะผมว่าแต่ว่าเขาเพิ่นเขาอุ้มบาทพี่น้องนี่เขาอุ้มบาทเพิ่นนะ
บอบอมันสิตายใส่สอบไป
พูดอ่ะ เบิ่งพี่น้อง สองหมื่นห้าเด้พี่น้องตัวนี้เนาะ
เออเออบอไก่ผู
อ่ะเดี๋ยวเพิ่นกำลังโทรศัพท์เดี๋ยวสิเบิ่งอีกตัวหนึ่งตัวผู้สายสายเนื้อเพิ่นตัวหนึ่ง นี่
อยู่เฮือนละ จมนี่
นี่ตัวหนึ่ง ขออนุญาตทางนี้ ตัวผู้บ่ตัวนี้ ตัวผู้เนาะบักผู้น้อยเดี๋ยวสิถามราคาเพิ่นพี่น้อง นี่บักผู้น้อย เบิ่งราคาเพิ่นห้อยเพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดเอาครับผมไปไป บักผู้น้อยเปิดเท่าใดนี่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหรือโอ้สองหมื่นกับห้าร้อย สองหมื่นกับห้าร้อยอันนี้สองหมื่นห้าพัน โอ้สองตัวเพิ่นได้มาพี่น้องห้อยเพิ่นได้มาอ้าวฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์เก้า
หกหนึ่งศูนย์เก้าห้อยหยังฮึ
ครับห้อยตอมจ้อง
ห้อยห้อยตอง
ครับผม
จากไสฮึ
จากอุบลครับ
อุบลจากอุบลตะการพืชผลตัวนี่โอ้เอามาจากอุบลราชธานีเฮาพี่น้อง
ตาการ
อ่า
ภาษีนะครับคือ
ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรมาพี่น้องซ้ายนั่น เขาอุ้มบาทนั่นสองหมื่นห้าเขาแปลกๆพี่น้องอันนี้สองหมื่นกับห้าร้อยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมันมาเด้อเอายังต่อพี่น้อง อุ้ยเพิ่นมาผูกควายลัดไว้พูดนะขึงเสือกลัดไว้เลยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพูดขึงเสือกไว้สายเนื้อล่ะพี่น้องส่วนใหญ่สายเนื้อสายขุนเพิ่นพี่น้องทางพี่เต็มเลยพี่น้องปื้ย ควายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเดี๋ยวเห็นหอยเล็ก สวัสดีครับขออนุญาตอันคือมาสีงามแท้ ตัวผู้หรือตัวแม่ <laughs> เบิ่งกะคน
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ป้าโธ่ตัวแม่สีขาวจูนพูนพี่น้องปานบ่ได้ออกแดดเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง ขาวคันแม่นผู้สาวนี่งามคักเด้นี่เนาะมันขาวจูนพูนดีเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะแม่สาวเนาะท้องบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวอยู่เด้อพี่น้องแม่สาวอยู่เบ้ย เบิ่งวงเขาเพิ่นหน้าตาเพิ่นสีสันเพิ่นน่ะนะพี่น้องงามคักสูงเท่าใดฮึ
สูงร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดพี่น้องโอ้ยต้นโตเพิ่นดีดีพร้อมผสมเนาะ พร้อมผสมนี่พี่น้องนี่โอ้ยเปิดเท่าใดบาดนี้ตัวนี้
ตัวสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าพี่น้องสามหมื่นกับห้าพันอันนั้นสายเนื้อบ่
ครับสายเนี่ย
สายเนื้อเปิดเท่าใดตัวนั้น
สองหมื่นหนึ่งพันครับ
สองหมื่นกับหนึ่งพันอ้าวสองหมื่นกับหนึ่งพันเท่านี้บ่ฮึ
ครับ
นี่เท่านี้เนาะอันนี้สามหมื่นกับ
ห้าพัน
ห้าพันสองหมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องอันนั้นสายเนื้อเด้อพี่น้องบ่ทันเต็มปานใดเอาไปขุนเอาเอาไปเลี้ยงพี่ๆเอาเอากำไรเนาะอ่ะตัวนี้ที่พี่เขาซื้อพี่น้องพอซื้อแห้งพร้อมผสมเลยสีสันตนโตดีคักมาจากไสครับ
จากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์โอ้ยควายงามกาฬสินธุ์พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองห้าหก
สองห้าหก
หนึ่งหกสี่สี่
หนึ่งหกสี่สี่พี่น้องสามห้าสองหนึ่งผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หรือซื้อเป็นคู่ก็ได้ต่อรองได้อีกหลายเนาะ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
ที่ใดสนใจควายแม่สาวพร้อมผสมตนโตงามๆพี่น้องก็โทรมาเปล่าโทรมาเพิ่นงามอีหลีควายตัวนี้สีสันก็ดีอ่ะไปย่างต่อพี่น้องเบ้ยเบิ่งควายทางพี่น้องไปหาพ่อเล็กโพนทองสิไปได้บ่น้อบัดนี้เห็นพ่อเล็กแวบๆอยู่เพิ่นคือมาอยู่ทางนี้พ่อเล็กทางพุ่นเพิ่นอยู่ทางพี่อยากไปหาเพิ่นเดี๋ยว <laughs> มันแน่นแล้วพี่น้องไปได้บ่น้อเนี่ยเนาะแน่นแฮงเบิ่งสิหาทางไปซั่นเด้พี่น้องอ่ะรอจังหวะนิดนึงนะพี่น้องเนาะสิไปจังไดน้อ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 ขออนุญาต
นี่
ลูกตัวนี้บ่โอ้ตัวนี้ลูกตัวนี้
ผู้บาทหนึ่งว่าโลด
ผู้หรือแม่ ลูกแม่พี่น้องเบ้ยสีสัน
ครับ ลูกเมียและพี่น้องครับนี่
ลูกแม่ป้าโธ่
เจ้าบาทครับ
ห้อยเสงหมานแล้วบ่มื้อนี้
ฮะ
หมานล่ะ
นี่ที่แม่มันน่ะสามหมื่นแค่แรกบ่ได้บอกครับ
นี่แม่มัน <laughs> ห้อยเสงกำลังต่อ
บ่ให้เหมือดตา
ลูกแม่
เออ
ห้อยเสงกำลังต่อควายพี่น้อง
ให้พอเสียงไปฆ่าไปคืนตาตั้มเพิ่นกำลังไทยออกยูทูบ
เออ เออ
แม่นบ่ตันน่ะ
อานั่นอ้าวว่าเบิ่ง
เอาจังที่เพียงเพียงเอาวะ
โอ้ยเพียงไหนข่อยไปขายกินหม่องไหน
เออ
เอามันก็สิมีหมองแก่อยู่ละ
อืม เจ้าก็ได้
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องแม่ลูกครับผมแม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้อง
แม่นตัวอยู่ ห้าพันซะพ่อ
โอ้ยห้าพัน
แม่เพิ่นก็ตนโตดีสูงร้อยยี่สิบห้าได้แม่เพิ่นอ้าวห้อยเสงกำลังต่อนะ
บ่ข่อยไปขายเจ็ดพันซะ
เอาสี่หมื่น
เทวดาสนามพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ได้กินดอก
เพิ่นมาต่อรองควายมื้อนี้
ค่อยลุกมันเจ้ามากอีหลีนั่นเท่าไหร่คนก็สิ
เบิ่งบรรยากาศ
บ่ข่อยบ่ได้มักอีหลีเด้ข่อยหาได้กินกำไร
อือ อือ
หาเงิน
ห้อยเสงนี่เป็นนายฮ้อยที่เพิ่นเปิดไฟแนนซ์ควายเพิ่นว่าพี่น้องรายแรกของประเทศไทยรายแรกของโลกพุ่นล่ะเปิดไฟแนนซ์นะครับผมควายเพิ่นว่า
ค่อยว่ากันดอก
<laughs> ห้อยเสงเพิ่นว่าอ่ะเพิ่นไปซะก่อนเพิ่นจังสิมาให้เพิ่นว่าเออแม่ลูกลูกเพิ่นงามเนาะลูกลูกแม่เดี๋ยวให้เบิ่งลูกเพิ่นอีกเทื่อนึงงามๆพี่น้องลูกแม่เพิ่นลูกสาวเพิ่นน่ะขาวจุนพูนครับผมสูงร้อยยี่สิบห้ามาจากไสครับ
มาจากทรายมูล
ทรายมูลยโสธรเปิดเท่าใดบัดแม่ลูกนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นกับสี่หมื่นซื่อๆบ่ครับสี่หมื่นเพียงๆเด้พี่น้องสี่หมื่นเพียงๆนี่เนาะ
มองเอาเงินสี่หมื่นซื้อ
โอ้หม่องเอาเงินสี่หมื่นซื่อๆเพิ่นว่าผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์โทรแหน่ถ้าเพิ่นมีผู้โทรมา
เบอร์โทรบ่มีแล้วนั่นมีแต่น้ำเสียแดง
เอาเอามามาขอเบอร์โทรเนี่ย เจ็ดเจ็ดหยังก่อน โอ้ศูนย์เก้าเก้าสี่เจ็ดหก หนึ่งสี่หนึ่งสามห้อยเพิ่นมาจากทรายมูลพี่น้องแม่ลูกลูกงามงามพี่น้อง สี่หมื่นถ้วนๆนี่เพิ่นว่าพี่น้องอ้าว
เดี๋ยวสี่หมื่น
จักหน่อยห้อยเสงก็สิมาเอาน้ำเพิ่นดอก <laughs> เอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมครับผมโอ้ยแม่หนึ่งพี่น้องดำมึดเลย เดี๋ยวมันหาทางไปบ่ทันได้ อีหล่ะยับให้ย่างแหน่เอ้ยสิหาทางไปจั่งใดพี่น้อง ควายหลายเด้พี่น้อง ควายแน่นพี่น้อง อ่ะมาอีกทางหนึ่งพี่น้อง ยับย้ายมาทางหนึ่ง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมเดี๋ยว อันท้องบ่นี่ตัวนี้
บอครับมันลูกน้อยอยู่ครับ
โอ้ใส่ลูกเพิ่น
นี่ลูกอาจารย์
เอ้ามีลูกหน่อยนี่ลูกเพิ่นพี่น้องโอ้นี่ลูกเพิ่นลูกผู้บ่
ปูครับ
อ๋อลูกผู้เอ้ามันเบียดกันพี่น้องอ่ะ
มาสองโคมลูกปูครับ
อ๋อลูกผู้นี่ ของห้อยเล็กเออของพ่อเล็กโพนทองพี่น้อง นี่ลูกผู้เด้พี่น้องนี่นี่พ่อเล็กโพนทองเพิ่นได้มาโคมบักใหญ่แม่เพิ่นสูงเท่าใดพ่อเล็ก ร้อยสามสิบหกพี่น้องโอ้ยเบิ่งทางถ่ายก่อนพี่น้องเบิ่งถ่ายมันเนาะสูงร้อยสามสิบหกนี่หน้าตาเพิ่นลูกชายเพิ่นพี่น้องมาแล้วโอ้ยอ้วนๆงามๆพี่น้องลูกชายเพิ่นนี่ สูงร้อยสามสิบหกแม่เพิ่นบักใหญ่พี่น้องนี่ นี่ลูกชายเพิ่นเปิดเท่าใดคมนี่
สี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสามสองตัวพี่น้องป้าโทษลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกงามงามพี่น้องผู้ใดสีสันสี่สิบสาม แม่ลูกลูกผู้บักงาม แม่นี่สูงร้อยสามสิบหกมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งเบิ่งท้ายไปซะก่อนพี่น้องมาคือกันแต่สองตัวนี่ <laughs> มีลูกชายบาดนี้โอ้ยลูกชายเพิ่นก็งามพี่น้องตัวนี้ก็ลูกชายงามคือกันน่ะ ลูกชายเพิ่นพี่น้องเหลืองอุยหุยเลยแม่เพิ่นงามเบิ่งวงเขาพี่น้องหน้าหมอทองชัดเจนสูงเท่าใดบาดนี้แม่เพิ่น
ร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกเด้อพี่น้องสูงกว่ากันนิดนึงร้อยสามสิบเจ็ดบวกพี่น้องเปิดเท่าใดคมนี่
ตัวนี้เปิดสี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้าพี่น้องตัวนี้สี่สิบเก้าคมนี่ สี่
สี่สิบสาม
สี่สิบสามสี่สิบเก้าสองคม
มันอ่างเงามัน
มักเลือก
มันเป็นกล้วยร้อยดีครับ
ว่าผู้ใดมาโคมใดก็เลือกโคมนั้นหรือซื้อเป็นแพ็คทั้งสองโคมหน้างามเนาะ
อ่านาสวยครับอาจารย์ ครับ
วงเขาก็ดีพี่น้องเอ้า
ครับ
สองโคมบักใหญ่สองโคมงามๆพี่น้องแต่ว่าลูกผู้ทั้งสองแต่ว่าลูกงามพี่น้องของหอยเล็กของพ่อเล็กมื้อนี้
ต่อเอาครับต่อเอา
ต่อเอาเนาะต่อรองเอาเนาะ
ลูกปูอยู่ลูกปูอยู่ตามันเหลืองหุยๆครับนี่
เอ้า ครับผมเอ้าฝากเบอร์โทรพ่อเล็กเนี่ย
ศูนย์ แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกพี่น้องพ่อเล็กโพนทองเพิ่นใดมา
ครับพอเล็กพ้นทองครับ สวยๆครับ
สี่เก้าสี่สามสองโคมบักใหญ่งามๆอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ ครับครับ
ทางต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่อีกทางหนึ่งพี่น้องเพิ่นผูกไว้แม่สาวบักใหญ่ตัวนี้บ่ฮู้ของผู้ใดเอ้า ใหญ่อีหลีเด้อของผู้ใดเนาะนี่งามอยู่พี่น้องใหญ่งาม เป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่ขายได้เลยพี่น้องตัวนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ งามอยู่อ้าวเพิ่นผูกไว้พี่น้องของผู้ใดเฮ้อตัวนี้ บ่ฮู้บ่ผูกไว้เนาะงาม อ่ะงามต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ตกเข้ามาอยู่กลาง <laughs> วงจักสิเคลื่อนจังไดพี่น้องอยู่กลางวงเลยบัดนี้เอ้าเคลื่อนไปจังไดเนาะอ้าวคอยย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ ปาดพี่น้อง เออเออ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งไปซะก่อนเนาะค่อยขยับขยายไป ไปอีกทางหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง มันของเสือกของเสือก ของเสือก ย่างต่อ เอาแม่ทกแม่ลูก เอา ย่างต่อทกปึ๊บ บ่ทันได้บ่ทันได้ทกบ่ทันได้พี่น้องมันของเสือก เบิ่ง พี่น้องงามอยู่ควายทางนี้ก็ได้อ่ะหาเบิ่งจังหวะพี่น้องเบิ่งจังหวะซะก่อนเนาะ ห้อยเพิ่น บักคูน้อย อ่ะ เบิ่งพี่น้องหาทางไปได้เด่นพี่น้องมันไปว่าได้ <laughs> ย่างยาก ย่างไปจังหวะ เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บอ่ะย่างมาเบิ่ง โอ้ยควายงามพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ผู้น้อยบ่นี่ผู้น้อยบ่ตัวนี้ บักผู้น้อยซ้ำนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
หมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นกับสามพันบักผู้น้อยพี่น้องสีสันดี แต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดเอาไปใส่หญ้าเนาะเพิ่นเพิ่งแยกแม่มาหมื่นกับสามพันพี่น้องมาจากไสครับ
อืม มาจากปะติ๋ว
ป้าติ๋วยโสธรเฮาพี่น้องหมื่นสามพันบักผู้น้อยเอาไปขุนเอาไปต่อยอดพี่น้อง
แม่น
มีเบอร์โทรบ่ครับฝากเบอร์โทรหน่อย
นี่
อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ดแปดแปด
แปดเจ็ดแปดแปดเพิ่นมาจากปาติ๋วหมื่นสามบ่ทันเป็นเสือกปานใดเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเข้าเนาะ
ทั้งหมดเป็นเสือก เออ
อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อสิบสามพี่น้องเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อันมันย่างยากซะเด้บาดนี้ <laughs> เดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะพี่น้อง ไปไปบักละไป
นางก็เอาหัวร้อยนี่
<laughs> พี่น้องย่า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 งยากยากพี่น้อง
ซื้อแพงเงินเขาว่าจะต่อรถให้กับบรถ
โอ้ยควายมางามปาดของห้อยสอนมื้อนี้ปาดโธ่สวัสดีครับ ห้อยสอนมุกดาหารใดมา
ครับผม
ปาดโธ่
เป็นกล้วยสาวอยู่ครับ
ควายสาวเนาะสูงเท่าใดบาดนี้
ฟันน้ำนมร้อยสี่ครับ
ร้อยร้อยเท่าใดก่อน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบพี่น้องโอ้ยถ่ายแฮงสูงเนาะ
ครับบวกพุ่นละ
บวกพุ่นเนาะ
แต่เป็นกล้วยแท่งดังใหม่ครับ
อ๋อนี่เพิ่นหัวตะไซเข้าใหม่แต่ว่าวงเขางามหน้าตาดีพี่น้องหน้าหมอทองชัดเจนร้อยสี่สิบบวกความสูงเพิ่นแม่สาว
เพิ่นเจ็บดังอยู่ แม่น แม่สาวกับฟันน้ำนม
ยังสดๆอยู่เนาะฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมเลยพี่น้อง
ประมาณยี่สิบเดือน
อ๋อครับผมนี่เบิ่งเอาของพ่อสอนห้อยสอนมุกดาหารเปิดเท่าใดครับบัดนี้
เปิดไว้แปดสิบห้า
แปดสิบห้าพี่น้อง
ส่งฟรีสามร้อยโล
ส่งฟรีสามร้อยโลภาทั่วภาคอีสานแหละพี่น้อง <laughs> เบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้อง
ประกันตำนี้ให้ครับ
ประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าโอ้สูงสูงดีอีหลีควายตัวนี้สูงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เลยหน้างามแต่ว่าหัวตาแท่งเข้าเพิ่นว่า
แม่นครับ แม่นครับ
เบิ่งติล่ะเพิ่นแต่งตัวให้ ห้อยสอนหัวตาแต่งตัวให้สวยเลยบาดนี้
มันกล้วยปล่อยครับพระเจ้า
โอ้เนาะควายปล่อยอยู่
เลือกจับแตงเข้าว่าน
แต่ว่างามตนโตดียาวอาลาดสูงพร้อม
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยหอยสอนบ่
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้าแปดสิบ
ครับผม แปดสิบห้าส่งฟรีสามร้อยโล
แปดสิบห้าส่งฟรีสามร้อยโลทั่วภาคอีสานเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อ
ครับ ครับผมครับ
เอ้าเอ้านี่ดิ
ตัวนี้ก็ ควายสามปีฟันแท้หนึ่งคู่แต่ขึ้นบ่ทันเต็มครับ
โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะอุ้ยบาดนี้ต้นโตดีข้างนอกตัวนี้เนาะ
ครับผม
หน้าตาดีเพิ่นได้มามีแต่งามมื้อนี้พี่น้องเบิ่งหน้าตาหน้าหมอทองชัดเจนเลยเบิ่งบักพร้าวเพิ่น
ครับผม
แข้งขาดีของหอยสอนศูนย์เท่าใดบาดนี้
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามพี่น้องต้นโตดีดีต้นโตดีคักเบิ่ง งามพี่น้อง
วัดได้ร้อยสามห้าแต่ประกันกันร้อยสามสาม
โอ้ประกันร้อยสามสามงามเด้พี่น้องเปิดเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแน่อุ้ยพี่น้องราคาก็พอต่อรอง ของหอยสอนได้มานี่งาม
ครับผม
แม่สาวพร้อมผสมเลยตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ้าวย้ำเบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่ง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับ
หกหนึ่งเก้าเก้า
ครับผม
หอยสอนมุกดาหารได้มาสองแม่มีแต่งามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
พูดชื่อทิมไปทั้งพวกตาล
ส่งฟรีอีก <laughs> โอ้บ่หลายครับบ่อ้าวขอบคุณหลายๆมาเบิ่งบาดนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สายเนื้อบ่
ครับขายเนี่ยก็ได้ขายกล้วยรอก็ได้ครับลูกบักเบิ้มบุญกล้วย
โอ้ โอ้บ่อ
เออุ้
ยพูดพี่น้องลูกพ่อดัง
ว่ามันธรรมดาครับเอาไปเป็นพอพันธุ์ก็ได้
เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายก็ได้เบิ่งขายเบิ่ง
ขายเนี่ยก็ขายสิวะครับ
ได้เบิดทุกอย่างเพิ่นว่าได้ทุกสาย
สิบเก้าห้าร้อยครับ
เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
โอ้มื้อนี้บ่อันนี้ไฟแนนซ์บ่บ่เปิดไฟแนนซ์บ่
ครับ บอครับ
<laughs> ห้อยเสง
เพราะว่าบอเออกะ
เพิ่นเปิดไฟแนนซ์ สามารถอ่า
เออ
ผ่อนได้เนาะพ่อเสงเนาะตาจีว่าเพิ่นเฮ็ด
ครับอันบบันนี้หยุดหยุดการผ่อนตะก่อนครับหยุดการผ่อนตะก่อน
บาดนี้หยุดซะก่อน <laughs> มันเป็นจังได
เพราะว่ามันบ่ทันแน่นอนครับรัฐบาลก็บ่แน่นอนจะว่าสิได้จังไหนครับ
โอ้ โอ้รัฐบาลบ่ทันได้ตั้งอยู่เพิ่นว่ารอรัฐบาลซะก่อน
เออ เพราะว่า
อ้าวโอ้โอเคอ้าว
ครับ
สิบเก้าห้าร้อยอ้าว
สิบเก้าห้าร้อยครับ
เทวดาสนามเพิ่นเอามาเปิดสายเนื้อ
ท่านผู้บ่ต่อสิบเก้าไปเลยครับวางใดครับ
โอ้คันว่าต่อเอาไปเลยเพิ่นว่า
เออ เออเท่าเรียกพักกันซ่านั่นเอาบ่ก็จะขายให้
<laughs> พ่อเสงเลือกหยังสนะ
เออ บ่ได้เรียกพักกันซ่าเลยครับ
<laughs> บ่บ่ถามกันดอกเนาะ เอาเอาฝากเบอร์โทรพ่อเสงบัดนี้
ครับศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดพ่อ
ครับก้าวไปไกลครับ
โอ้ก้าวไปไกลๆ
ครับ
โอ้ยคักหลาย
ภาครุ่นใหม่ครับ
ฝากรุ่นใหม่พ่อเสงกับคนรุ่นใหม่
ครับคนรุ่นใหม่ครับพอเสียงกับคนรุ่นใหม่
โอเคครับผม อันเป็นยัง <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อพ่อเสงเด้อ
ครับครับครับ
นายหอยเทวดาครับพ่อเสงเทวดาสนามเพิ่นได้สายผูมาสายเหนือมาพี่น้องสิบเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
เอาว่าลูกหลานค่อยหลุดไหมลูก
ห้ามอยู่ของเพิ่น โอเค อ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ควายแม่สาวนั่นก็งามพี่น้องมันเข้าไปยากเลยพี่น้อง ย่างยากเลย อ่ะสิพาย่างเบิ่งพี่น้องตัวนี้งามอยู่ มาขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ ขออนุญาตครับเห็นควายงาม
เหลือแม่เดียวครับ
ฮะ
แม่นี่ขายแล้วครับ
เว้ยขายเท่าไหร่ตัวนี้
ขายสามเก้าครับเป็นญาติกันเลยครับ
สามเก้า
ครับ
ว้ายกะย้อนมาเบิ่งเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ว่าขายหลายครับ ครับไทยเบิ้งครับ
ป้าโทษพี่น้อง
เทวดาพอสิงครับ
โอ้ของพ่อเสงคือกันเพิ่นขายสามสิบเก้าพี่น้อง ควายโตบักใหญ่แม่บักใหญ่งามงามถ่ายเพิ่นเครื่องเพิ่นหางเพิ่นสีสันดีดี ขายเท่าไหร่ก่อนหกสิบเจ็ดแม่บางใหญ่นั่นเอาเบิ่งควายงามเพิ่นซะก่อนสามสิบเก้าเพิ่นว่า อัน เขาแลนส้นกันบ่มึงหันนี่สามสิบเก้าป้าโธ่ควายจังได๋มาถือสิพี่น้องเพิ่นขายเลยเอามาเบิ่งอีก
ขายเลยครับ สูงครับสูง แม่นี่ยังโก้ครับ
แม่หนึ่ง หกสิบเก้า
แม่นครับ
โอ้ยเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องวงเขาเพิ่นหน้าหมอทองชัดเจนสวยดีคัก
เออออก เบิ่งครับ
เบิ่งพี่น้อง
เรื่องลึกเรื่องลำ
หกสิบเก้าเนาะต้นโตเพิ่น
ครับ
หน้าตาเพิ่นอุ้ยต้นโตดีพี่น้องหกสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบ่ทันท้องตัวโอ้อ่างลึกครับพี่น้องผ่านรอบแล้วเพิ่นว่าอ่างลึกหางามพี่น้องควายเพิ่นควายพ่อเสงเทวดาสนามเพิ่นผูกไว้เออเพิ่นเอาเพิ่นจูงไว้
ครับหกเก้าครับ
หกเก้า
ส่งร้อยกิโลทำ
ส่งร้อยกิโลพร้อมเพิ่นว่า
ไกลก็ส่งบ่ได้ต้องเติมอีก
โอ้ครับผมถ้าไกลกว่าร้อยโลเพิ่นว่าเติมจักหน่อยเพิ่นว่าเติมน้ำมันให้จักหน่อยเนาะ
เออ ครับ
หกสิบเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอ้าฝากเบอร์โทรเจ้า
ตอนตัว ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้าพี่น้องของเทวดาสนามซะเนาะพอเสง
เลขาแล้วครับ
โอเลขาเราด้วยนี่เอาเบิ้งหน้าเลขาก่อนท้ามีพูดทักทายโอเคครับขอบคุณหลายๆหมานครับผมสายเนื้อบ่นี่โอ้ควายเพิ่นฝากไว้ควายเนื้อเพิ่นว่าอ้าวย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักเด้พี่น้องมื้อนี้คึกคักถือว่าคึกคักบรรยากาศดีอีหลีพี่น้องบรรยากาศคึกคักเบิ่งพี่น้อง
เอาให้มันแล้วเร็วๆ
เอ้าห้อยฟัง
ครับผม
เพิ่นกำลังต่อรองบ่
ครับผม
โอ้เอ้าอันมันคืออยู่ไกลกันแท้ล่ะอันสองตัว <laughs> มันลีอยู่คนละแม่โอ้อะเพิ่นกำลังต่อรองกันของห้อยฟางเพิ่นพี่น้องอันนี้อีกตัวหนึ่งห้อยฟางมหาชนะชัย
เดี๋ยว
เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่นี่
เอาไปกะสิเอาไหม
<laughs>
ห้าร้อยโทรไปห้าร้อยเอาบอกก็ได้ไง
อ้าว อ้าวห้อยฟางกับห้อย
เออคำเดียวแล้วเอาซ้ำให้เอาบอนั่นเอาสิขาย
ห้อยวิทย์ ห้อยวิทย์เพิ่นคือย่างหนีล่ะ
เต็มเต็มโอ้ยสิขี้ไล่หลายเถอะ
<laughs> เปิดเท่าไหร่
โอ้แม่ลูกว่า
โอ้นี่แม่ลูกซะบ่นี่เอ้า
จะจะลูกมัน้
โอ ยลูกเพิ่นพี่น้องลูกงามได้ลูกแม่พร้อมได้เดี๋ยวนี้ลูกแม่งามๆของห้อยฟางมื้อนี้ลูกงามได้พี่น้องต้นโตดีนี่ลูกเพิ่นเด้พี่น้องนะอันนั้นแม่เพิ่น
แม่นมัน
โอ้แม่กะมัน
ครับผม
โอ้แม่กะท้องแล้วพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นแม่กะท้องเปิดเท่าไหร่คมนี่
ว่าสี่หมื่นเก่าละห้อง
สี่สิบเก้าสองโตสามในท้องนี่พี่น้องสี่สิบเก้าแต่ว่าลูกสาวงามเด้พี่น้องนี่ใจลูกงามลูกสาวเพิ่นแม่กะท้องแล้วสองได้สามสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ป้าโทษราคาพี่น้องป้านั่นห้อยวิทย์ยังย่างหนีอยู่ <laughs> โอ้เพิ่นสิเอาแต่ลูกโอ้แต่ว่างามเด้นี่งามลูกสาวเพิ่นโอ้สี่สิบเก้าสองโตพี่น้องอันนั้นสายอย่างนั้น
จะลูกมัน
แม่สาวน้อยหรือผู้
แม่สาวหน่อย
เอ้าแม่สาวน้อยอยู่ตัวหนึ่งของหอยฟางพี่น้องนี่เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
แมนไปตัวนี้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพี่น้องว้ายราคาควายหอยฟางหอยฟางควายถือตัวเอาไปเอามานี่ <laughs> โอเคเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดศูนย์
ครับผม
ห้อย ฟางมหามหาบ่มหาชนะชัยยโสธรพี่น้องเพิ่นได้มา แม่สาวน้อย กับโคมนี่โคมนี่เป็นตาซื้อตาซื้อพี่น้องสี่สิบเก้าสองได้สามเอ้า ควายดอนก็มี
ครับผม
เอ้าสายเนื้อควายดอนของหอยฟางเศร้าหาสองหมื่นหาพี่น้องเอาไปใส่หญ้าบ่เงยหน้าเพิ่นแล้วเพิ่นว่าปาดเขามันเขาคาราบาวพันไปเบิ่งทั้งหน้าบ่ได้
สามพันห้า
โอเคเอาไปใส่หญ้าไหมนี่สองหา ต่อเพิ่นของหอยฟาง
เออ
หอยฟางเพิ่นขายถูกๆนี่
ครับผมเขาถืออยู่ได้นี่แหละ
บ่เงยหน้าโลดเอาไปพ่อหญ้าดีๆนี่ <laughs> หน้าหน้านี่แห้งหญ้าหลายเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยฟางเด้อครับผมอันนี้ มาขอหอยฟางพี่น้องเพิ่นขายควายถือ งามงามควายเพิ่นพี่น้อง เป็นจังไดสายเนื้อบ่มื้อนี้
ใช่เนี่ย
มานแล้วบ่ บ่บ่อ่ะทางต่อพี่น้องมาเบิ่งอีกทางหนึงพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร บรรยากาศตะเช้าคือคักพี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมนะผม เป็นจังไดห้อยแสนมื้อนี้มานบ่ ได้สายเนื้อมา เปิดเท่าใดตัวนี้
ขายล่ะ
สิขายล่ะ สิขายแล้วเปิดเท่าใด
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปดพาโถเนื้อเพิ่นควายเนื้อเพิ่นพี่น้องโตบักใหญ่ตนโตดีดีงามงาม สองเจ็ดสองแปดแล้วแต่สิต่อเอาเพิ่นว่า <laughs> ควายเนื้อโอ้ย เป็นจังไดคือได้สีงามแท้ สีงามอ้าวไปนี่คือให้ชมบรรยากาศเบิ่งซื่อๆพี่น้องเนาะของหอยเพิ่นมันสายเนื้อเพิ่นสิขายแล้วเพิ่นว่า อ่ะย่างต่อพี่น้อง มันหมานเด้อ มันหมานมันหมาน อ่ะเบิ่งบรรยากาศ คือคักเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หลายควายหลายพี่น้องควายหลาย อ่ะเบิ่ง บ้านสมหวังชาแนลกับพาพี่พาน้องมาชมควายงามนะครับผมได้หลากหลายสายพันธุ์พี่น้องนะครับผมทั้งสายเนื้อสายขุนสายงัวควายเลี้ยงเลี้ยงแหละพี่น้องควายสวยงามก็มีให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมกันผู้ใดสนใจตัวใดก็ โทรมาพี่น้องติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมเนาะพี่น้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสอบถามรายละเอียดดีๆนะครับผมให้เพิ่นส่งฟรีหรือบ่ส่งฟรีหรือมีประกันตรงใดนะครับผมนะครับผมมีตำหนิตรงใดก็สอบถามกันดีๆก่อนซื้อก่อนขายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลคงสิพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ